สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มาเจอกับบักหล้าอีกแล้วครับ มื้อนี้มีบักหล้ามีเมนูแซ่บๆ มาเสิร์ฟอีกเหมือนเดิมครับ มีบักหล้าสิมาซุปบักมี่ครับ นี่ครับผม บักมี่อ่อนต้มเปื่อยๆ เลยครับผม เดี๋ยวไปเฮ็ดกันเลยครับ ใส่เนื้อปลาครับ เป็นเนื้อปลาทูครับผม แล้วก็เนื้อบักมี่ครับผม ใส่ลงไปโขลก หลังจากโขลกเสร็จแล้วครับผม ใส่ข้าวคั่วครับ คั่วใหม่ๆ หอมๆ เลยครับผม พริกผงครับ พริกป่นครับ มักหลาย มักเผ็ดก็ใส่หลายๆ ครับผม ผงนัวครับ น้ำปลา น้ำปลาครับ น้ำปลาร้าต้มสุกครับผม ตำครับ มันเข้ากันอีกทีนึงครับ หอมแล้วครับผม ใส่ผักเลยครับ สะระแหน่ ต้นหอมครับผม ต้นหอมผักชีครับ ใส่ไปเลยครับ เยอะหน่อยนึงครับผม ให้มันเข้ากัน เสิร์ฟเลยครับบัดนี้ เสร็จแล้วครับ